ข้อนี้เนี่ยเป็น TOEIC part ที่ สาม นะครับ นักเรียนเนี่ยจะได้ยินคนสองคนเมาส์มอยกัน แล้วต้องตอบคำถามให้ได้ อันดับแรกทำอะไรก่อน อ่านโจทย์และ choice ก่อนนะ ไม่งั้นจะไม่รู้เลยว่าต้องตั้งใจฟังอะไร อย่างน้อยใครอ่าน choice ไม่ทัน ต้องอ่านโจทย์ให้ทันนะ โจทย์เนี่ยบอกว่า what can be inferred inferred แปลว่าอนุมานนะ infer อนุมาน infer อนุมาน about the passenger's experience เขาบอกว่าอนุมานเกี่ยวกับประสบการณ์ของผู้โดยสารได้ว่าอะไรอ่ะ A the passenger is uncomfortable with the seat คำว่า comfortable แปลว่าสะดวกสบายฮะ ถามว่าเติม un ลงไป un แปลว่าไม่ uncomfortable ก็แปลว่าอะไร ไม่สะดวกสบาย with the seat seat แปลว่าที่นั่งฮะ seat ที่นั่ง seat ที่นั่ง ผู้โดยสารน่ะไม่รู้สึกสะดวกสบายกับที่นั่งเท่าไหร่ มีหนามแหลมๆมาตำก้นด้วย B boy บอกว่า the passenger frequently asks for assistance assistance มาจากคำว่า assist ที่แปลว่าช่วย เติม ance ลงไปกลายเป็นคำนามละ แปลว่าอะไรดี แปลว่าการช่วยเหลือครับ เขาบอกว่าผู้โดยสารเนี่ยนะ ชอบขอความช่วยเหลือบ่อยๆเลย ขอให้แอร์เนี่ยมาปรับเก้าอี้ มาปรับแอร์มาช่วยนวดอะไรเงี้ย สมมติเอานะฮะ C บอกว่า the passenger is preparing for a long flight prepare แปลว่าเตรียมฮะ prepare แปลว่าเตรียม ถ้าเกิดเป็น verb pure ลงท้ายด้วยตัว e นะ ผู้โดยสารเนี่ยเตรียมตัวสำหรับ flight ที่ยาว อ่ะ กะเลยต้องนั่งไป ห้าสิบ ชั่วโมงแน่ๆ บินไปดาวอังคารแบบเนี้ย D dog the passenger is unhappy with the service ผู้โดยสารไม่แฮปปี้เกี่ยวกับการบริการ แอร์มาด่าลูกค้าได้ไง เดี๋ยวด่ากลับเลย ประมาณนั้น เดี๋ยวลองไปฟังฮะว่าเขาเมาส์กันว่าอะไรกันแน่ ลุยเลย
Excuse me, is this seat taken?
Let me check. It appears to be available. May I see your boarding pass?
Here it is. Seat twelve A.
You are in the correct seat. Is there anything else I can assist you with?
Yes, could I have a blanket, please?
Of course. I'll bring you a blanket right away.
Question. What can be inferred about the passenger's experience?
มาเฉลยกันนะ ดู dialogue แรกครับ เป็นผู้โดยสารพูดขึ้นมาก่อนนะว่า excuse me ขอโทษครับ is this seat taken seat แปลว่าอะไรนะ ที่นั่ง seat ที่นั่ง seat ที่นั่ง take แปลว่าเอาไป คือไม่ทราบว่ามีใครเอาเอาที่นั่งไปหรือเปล่าครับ แต่ไม่ได้แปลตรงตัวแบบนั้น มันจะแปลว่าที่นั่งเนี้ยว่างหรือเปล่านะ Is this seat taken ประโยคนี้เวลานักเรียนไปดูคอนเสิร์ตเราไม่แน่ใจว่าว่างไหม พูดอันนี้ได้เลย Is this seat taken Is this seat taken แอร์บอกว่าว่างนะแอร์บอก let me check ขอเช็คนิดนึง It appears to be available. Available แปลว่าว่างใช้งานได้ฮะ Available แปลว่าว่างใช้งานได้ ปรากฏว่าว่างนะคะ May I see your boarding pass? Boarding pass จะแปลว่าบัตรผ่านขึ้นเครื่อง ตั๋วขึ้นเครื่องอะไหนขอดูตั๋วนิดนึงนะครับ มันต้องนั่งตามที่สิ ไม่ใช่ว่าเจอที่ว่างแล้วจะนั่งเลยถูกไหม ลูกค้าบอกว่า here it is นี่ไงครับ Here it is นี่ไงครับ C twelve A หมายเลข สิบสอง A นะที่นั่งเนี่ย Flight attendant ลืมบอก flight attendant คือแอร์หรือไม่ก็สจวตนะฮะ พนักงานที่บริการอยู่บนเครื่องบินครับ เขาบอก you are in the correct seat. Correct แปลว่าถูกต้องฮะ correct ถูกต้อง เอ้า คุณก็อยู่ในที่นั่งที่ถูกต้องแล้วนะ Is there anything else I can assist you with? Assist แปลว่าช่วยเหลือฮะ มีอะไรให้ช่วยบ้างไหมคะ Anything else มีอะไรอื่นๆให้ช่วยอีกไหมคะ ผู้ชายบอกว่า yes มี Could I have a blanket, please? Blanket จะแปลว่าผ้าห่มฮะ blanket ผ้าห่ม blanket ผ้าห่ม ขอผ้าห่มหน่อยได้ไหมครับ ผู้หญิงให้ไหมให้ Of course ได้เลยค่ะ I'll bring you a blanket right away. Right away เนี่ยเป็น adverb แปลว่าทันทีทันใดฮะ มันจะมีความหมายเหมือนคำว่า immediately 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 แปลว่าทันทีทันใดเช่นกันฮะ Right away immediately right away immediately right away immediately เดี๋ยวฉันเนี่ยเอาผ้าห่มมาให้ทันทีเลยค่ะ อยากบริการดีๆ มากๆเลยเนี่ย สรุปตอบอะไรฮะ เขาถามว่า อนุมาน หรือสรุปเกี่ยวกับประสบการณ์ของผู้โดยสารได้ว่าอะไร เนื่องจากว่าเขาขอผ้าห่ม แสดงว่าเดินทางใกล้หรือไกล ถ้าเกิดเดินทางไม่ถึงชั่วโมงอะปกติไม่มีนะผ้าห่มครูเบิร์ตไปพิษโลก แค่ สี่สิบห้า นาทีอะไม่มีผ้าห่มนะ แต่ถ้าเกิดไปยุโรป สิบสอง ชั่วโมง ควรมีผ้าห่ม เพราะกลางคืนเนี่ยหนาวมาก ดังนั้นตอบเป็นข้อ C cat ฮะ The passenger is preparing for a long flight. ผู้โดยสารเตรียมตัวนั่งไกลแน่นอนไปดาวอังคาร ห้าสิบ ชั่วโมงนะครับ ข้ออื่นผิดหมด ทวนศัพท์นิดนึงฮะ เอาศัพท์ที่สำคัญแล้วกัน Infer แปลว่า อนุมาน infer อนุมาน uncomfortable แปลว่า ไม่สะดวกสบาย uncomfortable ไม่สะดวกสบาย assistance แปลว่า ความช่วยเหลือ assistance ความช่วยเหลือ preparing หรือ prepare แปลว่า เตรียมตัวฮะ prepare เตรียมตัว และ seat แปลว่าอะไรคำสุดท้าย ที่นั่งเก่งมากครับ